สวัสดีค่ะ เราดูเรื่องความต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ลองดูโจทย์ประยุกต์นะคะ คราวที่แล้วเราดูความต่อเนื่องจากกราฟ แล้วก็อย่าลืมว่าถ้าเราจะบอกว่า ฟังก์ชันของเราเนี่ยมีความต่อเนื่องที่จุด x เท่ากับ a เนี่ยต้องตรวจสอบเงื่อนไขให้ได้สามข้อนะคะ ก็คือว่าค่าฟังก์ชันที่จุดนั้นต้องมีค่า นั่นก็คือแปลว่าที่จุดนั้นเนี่ยต้องอยู่ในโดเมนของฟังก์ชันที่เราจะหาความต่อเนื่อง ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ก็สรุปไปเลยว่าไม่มีความต่อเนื่องที่จุดนั้นนะคะ แล้วก็ลิมิตค่าลิมิตที่ x เข้าใกล้ที่จุดนั้นเนี่ยต้องมีค่าด้วย และมันจะต้องเท่ากับค่าของฟังก์ชันนะอ่ะเราก็ลองมาดูตัวอย่างนะ ถ้าเกิดว่าเป็นฟังก์ชัน polynomial ทั่วไปนะคะ เราก็ลองดูตัวอย่าง ค่ะอย่างเช่นบอกว่า ฟังก์ชันของเรา นะเท่ากับ x ยกกำลังสอง ลบ สอง x บวกห้านะคะ แล้วก็ถามว่าต่อเนื่อง ที่ a เท่ากับสาม หรือไม่ นะคะนั้นเราก็ตรวจสอบก่อน นะว่าเงื่อนไขอันที่หนึ่งนะค่าฟังก์ชันที่จุดนั้นหาค่าได้ไหมใช่ไหมนี่ก็คำนวณไปนะคะเก้า ลบหกบวกห้าถูกไหมก็ได้ออกมาเป็นแปดไหมนะคะนะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือมีค่าใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นจำนวน จริงนั่นเองนะคะนะนั่นอันที่หนึ่งมีค่าอันที่สองนะคะ ก็หาค่าลิมิตนะคะที่ x เข้าใกล้ a ในที่นี้ก็คือสาม นะ เพราะนั้นเราก็แทนค่าฟังก์ชันของเราลงไปก็คือ x ยกกำลังสองลบ สอง x บวกห้านะคะ ก็ได้เท่ากับก็คือแทนค่าเลยได้เท่ากับแปดเหมือนกันซึ่ง สอดคล้องถูกไหมเพราะว่าไอ้เจ้าลิมิต ของเราที่ x เข้าใกล้จุดนี้เนี่ยนะคะเท่ากับค่าของฟังก์ชันที่จุดนี้นะคะเพราะนั้นสอดคล้องและสามข้อนะคะ สอดคล้องสามข้อตามนี้แหละนะคะเพราะนั้นเราก็สรุปได้ว่า นะคะ ฟังก์ชันของเราก็คือฟังก์ชัน g ของเราเนี่ยนะคะมีความต่อเนื่องนะคะขอเขียนย่อยนะ ที่จุด นะคะ x เท่ากับ a ก็คือสามในที่นี้นะคะนะ นี้จะเห็นว่าแล้วมันเป็นฟังก์ชันพหุนามนะตัวนี้เป็นฟังก์ชันพหุนามดีกรีสูงสุดก็คือดีกรีสองนะคะนะก็จะเห็นว่าโดยทั่วไปฟังก์ชันพหุนามเนี่ยก็จะเป็นความต่อเนื่องนะคะถ้าเราจะไปดูพวกกราฟก็จะเห็นเป็นลักษณะของของคลื่นนะคะนะมันก็จะมีความต่อเนื่อง smooth แหละนะคราวนี้ถ้าเรามาดูฟังก์ชันที่มัน ซับซ้อนขึ้นนะคะเดี๋ยวจะจะลองยกตัวอย่างฟังก์ชันที่มันแบ่งนะมันแบ่งไอ้ตรงที่ที่จุดเนี่ยนะคะแล้วก็ทำให้ไอ้จุดตรงนั้นของเราเนี่ยนะคะ ถามว่าต่อเนื่องไหมเราลองดูตัวอย่างนะ ก็ เดี๋ยวเอา พหุนามกำลังสองง่ายๆก่อนนะคะนะ อ่ะ สมมติกำหนดฟังก์ชันมาให้นะคะ f(x ก็บอกว่า เท่ากับ x บวกหกนะคะเมื่อ x มากกว่าเท่ากับสาม นะคะเพราะฉะนั้นถ้า ช่วงที่ x ตั้งแต่สามขึ้นไปเนี่ยนะให้ฟังก์ชัน f(x เท่ากับ x บวกหกนะคะ แล้วก็ มีค่าเป็น x กำลังสองเมื่อที่เหลือก็คือที่ x น้อยกว่าสามแล้วก็ให้หาที่จุดเนี้ย นะคะ a เป็นสามที่จุดเนี้ยว่าต่อเนื่องหรือไม่นะ นั้นเราก็ หาค่าก่อนว่าที่สามมีค่าหรือไม่เพราะถ้าเกิดว่าที่สามมันไม่มีค่าเนี่ยก็ไม่ต้องไปเสียเวลาหาอันอื่นเลยนะคะนะ อ่ะเราก็เริ่มทำนะคะนะ งั้นเราก็ตรวจสอบหนึ่ง สอง สามนะคะอันที่หนึ่ง ก็คือ เอฟ เอ มีค่าหรือไม่ในที่นี้ก็คือที่สามนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราควรจะแทนสามในไหนในฟังก์ชันบนหรือล่างเราก็ดูว่า a เท่ากับสามใช่ไหมก็คือช่วงตัว เงื่อนไขตัวบนนะคะมันก็แทนค่าลงไป นะโอเคมีค่านะคะ เงื่อนไขที่สองหาลิมิต ของฟังก์ชันเนี่ย x เข้าใกล้สามนะคะ อ่ะทีนี้เวลาแทนเนี่ยใช่ไหม จะแทนฟังก์ชันตัวไหนก็เจอตัวเนี้ย นะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องแบ่ง เป็นหาลิมิตทางซ้ายแล้วก็ลิมิตทางขวาใช่ไหมถ้าถ้าเกิดเจอไอ้ตัวที่มันแบ่งช่วงตรงนี้และตัวอย่างเงี้ยนะคะนะ ก็คือหาไปลิมิตทางซ้ายแล้วก็หาลิมิตทางขวานะคะนะ ก็คือลิมิตที่ x เข้าใกล้สามทางขวาก็คือทางบวกนะกับ x เข้าใกล้สามทางซ้ายอ่ะเราก็มาดูนะคะ ก็ดูทางซ้ายมือก่อนนี่ถ้าเราจำไม่ได้นะว่าไอ้ทางซ้ายนี่มันจะไปดูช่วงที่มันน้อยกว่าหรือมากกว่านะคะ วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือเรา ทำหาไอ้ตัวเส้นจำนวนของเรานะคะนะ อ่ะ เพราะนั้นเข้าใกล้ทางซ้ายมือก็คือด้านนี้ใช่ไหมซึ่งซึ่งด้านนี้เนี่ยก็คือ ให้พิจารณาช่วงที่ x น้อยกว่าสามนะแล้วก็ไปดู ฟังก์ชันของเรา x น้อยกว่าสามก็คือเท่ากับ x ยกกำลังสองนะคะนะนั้นเราก็ใส่ ตัว ตรงนี้นะคะนี้ก็จะเป็น x ยกกำลังสองนะคะนะ นะนะอ่ะเพราะนั้นเราก็เป็นฟังก์ชัน polynomial ใช่ไหมก็คือแทนค่าลงไปธรรมดาก็ได้เก้า นะคะ ในทำนองเดียวกัน ก็มาดูทางด้านนะคะ x เข้าใกล้ สาม ทางขวามือก็คือทางบวกด้านนี้ใช่ไหม ซึ่งฝั่งขวามือด้านนี้ก็คือ ค่า x มันมากกว่าสามเพราะนั้นก็ไปเอาตัวฟังก์ชันตัวบนลงมา แล้วก็แทนค่าลงไปก็เป็นเท่าไหร่ได้ได้เก้าเท่ากันใช่ไหมนะคะนะ เพราะนั้นเราก็สรุปได้ นะว่าจากตัวเนี้ยนะคะก็ตรงนี้มันเท่ากันใช่ไหมนะคะ เพราะฉะนั้นไอ้เจ้าลิมิต ที่ x เข้าใกล้สามตัวนี้ก็ได้ค่าเป็นเก้าซึ่งเท่ากับค่า ของฟังก์ชันด้วยใช่ไหมนะคะนะ งั้นเราก็ได้ว่านะคะ ดังนั้น นะคะเราก็สรุปได้ว่า f มีความต่อเนื่องนะคะ ที่จุด x เท่ากับสามนะคะนะตามนี้ นะคะนะ ทีนี้อาจจะ ลองยกตัวอย่างที่ มันไม่ต่อเนื่องบ้างนะคะมันไม่ต่อเนื่องบ้างอ่ะเรามาดู ตัวอย่างฟังก์ชันที่ไม่ต่อเนื่องนะคะนะ กำหนดให้นะคะอันนี้ก็บอกว่า มีค่าเป็น ลบหนึ่ง นะคะ เมื่อ x น้อยกว่าศูนย์ นะคะ ที่ศูนย์ได้ศูนย์นะคะ ที่มากกว่าศูนย์ได้หนึ่งอ่ะ นี่ถ้าเราจะพลอตกราฟหน้าตา กราฟตัวนี้เป็นไงเนี่ยแน่นอนเขาให้เราหา ต่อเนื่องที่ที่จุดศูนย์เนี่ยนะที่ที่มันแบ่งนะคะ เพราะนั้นถ้าเรามาดูกราฟพลอตกราฟนิดนึงนะคะนะ เราก็จะมี หนึ่งกับลบหนึ่งถูกไหมนะคะนะ อ่ะ เพราะฉะนั้นที่ x เป็นศูนย์ใช่ไหม ค่า y ก็ศูนย์ก็คือจุดนี้จุดทึบใช่ไหม แล้วถ้าเกิดตัวที่มันมากกว่าศูนย์ได้หนึ่งเพราะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นจุดโบกแล้วก็ไปด้านนี้นะคะ ที่น้อยกว่าศูนย์ก็ได้ลบหนึ่งก็จะมาด้านนี้ลักษณะของอ่ะ แต่สเกลไม่ไม่ค่อยตรงให้ไม่เป็นไรเอาคร่าวๆนะคะ เพราะนั้นเราก็จะต้องหา นะคะ ค่าที่เข้าใกล้ลิมิตซ้ายขวานะคะนะงั้นเราก็มา x เข้าใกล้ศูนย์ถูกไหมเพราะเขาให้ให้หาต่อเนื่องอ่ะก่อนอื่นเราหาก่อน f ศูนย์ได้ศูนย์นะนะคะก็โอเคเงื่อนไขที่หนึ่ง ถ้า ฟังก์ชันที่จุดเนี้ยหาค่าได้นะคะเงื่อนไขที่สองก็หาลิมิต เนื่องจากมันแบ่งซ้ายขวาตัวเนี้ยเราก็ต้องทำเหมือนเดิมหาลิมิตทางซ้ายหาลิมิตทางขวา นะคะนะ เพราะฉะนั้นลิมิต ทางซ้ายก่อน นะคะทางซ้ายก็คือด้านที่ x น้อยกว่าศูนย์ นะคะ ก็ได้ออกมาเป็นลบหนึ่งอ่ะ เพราะนั้นลิมิตของค่าคงที่ได้ค่าคงที่นะคะ แล้วก็ทำเหมือนกัน x เข้าใกล้ศูนย์ทางขวา นะคะ ตัวนี้ก็ได้ว่า อ่า ช่วงที่ x เป็นบวกใช่ไหมนะ ซึ่งค่าของลิมิตก็คือ หนึ่งถูกไหมนะช่วงที่มากกว่าศูนย์ ก็ได้หนึ่งอ่ะ สองค่านี้เป็นไง มันไม่เท่ากันถูกไหมไม่เท่ากันก็สรุปได้ว่า ค่าลิมิตที่จุดนี้เป็นไงคะ เออไม่มีค่าหรือหาค่าไม่ได้ นะคะเพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อเงื่อนไขอันนึงไม่มีค่าเนี่ยนะเราก็ตัวใดตัวหนึ่งไม่มีค่าก็สรุปได้นะคะ ดังนั้น f ก็ ไม่ต่อเนื่องนะคะนะ หรือไม่มีความต่อเนื่องนั่นเองนะคะ ที่จุด x เท่ากับศูนย์นะคะนะ ประมาณนี้นะคะนะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าในเรื่องความต่อเนื่องมันมีความต่อเนื่อง บนช่วงอะนะคะ โจทย์เขาก็จะบอกว่า อ่า ถ้าเกิดว่าเรามี ให้หานะคะ ถามว่า f ต่อเนื่อง บนช่วงปิดสมมติให้ช่วงปิดตัวเลขมาสักอันหนึ่งจากช่วง เนี่ยนะคะ เราก็มี A ถึง B เนี่ยนะคะถามว่า ตัวเนี้ยมัน มีความต่อเนื่องบนช่วงไหมก็หมายความว่าอะไรตัวนี้ก็หมายความว่า นะคะนะ เอ่อ ก็ต่อเมื่อนะคะก็คือความหมายก็ว่า x ต่อเนื่องนะคะ ทุกจุด x เท่ากับ a ที่ อ่าเดี๋ยวนะตรงนี้มัน a แล้วครูก็เปลี่ยนจุดแล้วกันจะได้ไม่ซ้ำนะสมมติว่า อ่าทุกจุดที่จุด C แล้วกันนะคะ ทุกจุด C ที่ C เนี่ยอยู่ในช่วงจาก A ถึง B ใช่ไหม ก็คือ จุด C ของเราเป็นไงนะหาค่านะคะ มากกว่าเท่ากับ A แล้วก็น้อยกว่าเท่ากับ B จุดจุดที่เราจะหาตัวนี้นะคะ นั้นถ้าเป็นช่วงปิดเนี่ยเราจะต้องตรวจสอบ สามข้อนะคะนะ ตรวจสอบสามข้อ ก็คืออันที่หนึ่ง นะคะ เราจะต้องตรวจสอบว่า ถามว่า f ต่อเนื่อง บนช่วงเปิด เอ บี นะคะนะบนช่วงเปิด เอ บี นะคะ ก็ก็คือต้องพิจารณาทีละช่วงนะก็คือว่าเอาเป็น ช่วงเปิดก่อนนะคะนะ แล้วก็อันที่สอง นะคะ ที่จุด A เราดูนะ หมดเราหาได้แล้วบนช่วงเปิดของเรานะคะนะนั้นที่จุด A เนี่ยไอ้บนช่วงตัวนี้ของเราเนี่ยนะคะเราก็ต้องหาเข้าใกล้ A ทางขวามือถูกไหม นะเพราะนั้นนิยามก็คือว่า อันที่หนึ่งต่อเนื่องบนช่วงเปิดอันที่สองต่อเนื่อง ทางขวา ที่จุด x เท่ากับ a หรือไม่นะคะ ต่อเนื่อง ทางขวาตัวนี้นิดนึงนะคะ ต่อเนื่องทางขวานะคะ ที่จุด x เท่ากับ a ก็คือหมายถึงว่าเราไปหา ไอตัว ลิมิตทางขวาของเราอะนะคะนะความหมายของตัวนี้ก็คือว่าเราไปหาว่า ลิมิตที่เข้าใกล้ a ทางขวาของเราเนี่ยนะคะ เท่ากับ เอฟ เอ หรือไม่ นะคะนะ เสร็จแล้วก็ต้องหาด้านนี้ด้วยนะ ที่จุด B ก็คือเข้าใกล้ B ใช่ไหมเข้าใกล้ B ทางซ้ายเนี่ยใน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 ความรู้สึกมันเหมือนว่า B มันเป็นจุดที่อยู่ทางขวาใช่ไหมแต่เวลาเราหาลิมิตหรือความต่อเนื่องมันจะต้องเป็นทางซ้าย นะคะ นั้นอันที่สามก็คือ f ต่อเนื่อง ทางซ้ายมือเนี่ยนะคะ ที่จุด x เท่ากับ b ก็แปลว่าเราต้องไปหาว่า ลิมิต x เข้าใกล้ b ทางซ้ายเนี่ย เท่ากับ เอฟ บี หรือไม่นะคะนะ อ่ะ เพราะนั้นเวลา เราตรวจสอบเนี่ยครูก็ไม่เคยจำนะครูก็จะวาดรูปเส้นจำนวนแล้วก็ พิจารณาดูนะคะนะ ลองดูตัวอย่าง เดี๋ยวเราเอาเอาตัวอย่างที่มันมันไม่มันไม่ซับซ้อนก่อนนะคะนะ อ่ะ ดูตัวอย่าง สมมติว่า เขาถามว่า f นะคะ ต่อเนื่อง บนช่วงปิด ลบหนึ่งถึงหนึ่งหรือไม่นะคะ โดยที่เขา กำหนดให้ f x เท่ากับตัวนี้นะคะ ก็คือ บอกว่าถ้าเกิดว่า x มากกว่า หรือเท่ากับหนึ่ง นะคะนะ ให้ เป็นฟังก์ชัน x กำลังสองบวกหนึ่ง นะคะนะ แล้วก็ที่ x อยู่ระหว่าง หนึ่งกับลบหนึ่ง นะคะนะ x อยู่ระหว่างหนึ่งกับลบหนึ่งนะคะนะ แล้วก็อีกช่วงหนึ่งก็คือที่ x น้อยกว่าเท่ากับลบหนึ่งนึกออกไหมมันจะมีสามช่วงนะคะก็คือช่วง อ่า x มากกว่าหนึ่งให้เป็น x กำลังสองบวกหนึ่ง นะ แล้วก็ ช่วงที่ นะคะ x อยู่ระหว่าง ลบหนึ่งถึงหนึ่งนะอันนี้ก็คือว่าเป็นช่วงเปิดใช่ไหม x อยู่ระหว่าง ลบหนึ่งถึงหนึ่งเนี่ยให้เป็นฟังก์ชันสองลบ x นะคะนะ แล้วก็อีกช่วงหนึ่งนะคะ x น้อยกว่าเท่ากับ ลบหนึ่ง นะ เดี๋ยวนะเราจะอยากอยากจะได้ต่อเนื่องหรือไม่ต่อเนื่องอ่ะสมมติว่าเราเราเช็คว่าให้มัน ต่อเนื่องก่อนกันนะอ่ะเดี๋ยวขอเปลี่ยนอันนี้เป็นสามลบหนึ่งแล้วกันนะมันจะได้ต่อเนื่องนะคะ นั้นตรงนี้ก็จะเป็น สมมติอย่างเงี้ยนะคะให้ สี่ x ได้ไหมได้นะ อ่ะลบ สี่ x แล้วกันมันจะได้ โอเค อ่ะ นะคะ นั้นเราก็ต้องหา นะคะ วิธีทำ ใช่ไหมก็ต้องทำ เป็นช่วงปิดก็ต้องทำบนช่วงเปิดแล้วก็ทางขวาที่จุด x เท่ากับ a ทางซ้ายที่จุด x เท่ากับ b นะตามตามตัว อ่าอันนี้ก็จะเป็นบทนิยามนะตัวนี้คือนิยาม นะคะนะ โอเค นั้นเราก็ อาจทำบนช่วงพิจารณาบนช่วงเราก็บอกว่าอันที่หนึ่งนะคะ พิจารณาบนช่วงเปิดก่อนตั้งแต่ลบหนึ่งถึงหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราก็จะทำบนช่วงเปิดนะบนช่วงเปิดก่อนนะคะ เราก็ บนช่วงเปิดเพราะฉะนั้นฟังก์ชัน ที่เราจะใช้ก็เป็นฟังก์ชันสามลบ x นะคะ นั้นเราก็จะบอกว่าเราก็คือว่า ให้ใช่ไหมสมมติว่าเอาเป็นค่า c ก็ได้นะ ให้ c เป็น จำนวนจริงใดๆเนี่ยที่อยู่ในช่วงเปิดช่วงนี้ นะคะนะ นั้นเราก็จะได้ว่าไอ้ค่า c ของเราเนี่ยจะอยู่ระหว่างลบหนึ่ง ถึงหนึ่งนะคะ ก็ต้องเช็คว่าฟังก์ชันค่าที่จุดนี้ก็คือใช้ฟังก์ชันตัวนี้ใช่ไหมสามลบสี่ นะคะนะเพราะฉะนั้น c มันเป็นอยู่ในช่วงนี้สามลบสี่ก็จะเป็น จำนวนจริงอยู่แล้วล่ะก็คือสรุปว่ามันมีค่า ต่อไปก็หาลิมิต นะคะ ของฟังก์ชัน f(x) ที่ x เข้าใกล้ c นะ ก็แทนค่าลงไป ฟังก์ชันนี้ก็คือสามลบ x ถูกไหม ก็ได้เป็นสามลบ c เท่ากับ fc อ่ะ เพราะฉะนั้นก็ได้ว่า f นะคะ ต่อเนื่องบนช่วงเปิดลบหนึ่งถึงหนึ่ง นะคะ ต่อไปก็หา ความต่อเนื่องนะคะ ทางขวามือเพราะนั้นทางขวามือเนี่ยเดี๋ยวเราดูนะ ลบหนึ่งถึงหนึ่งถูกไหมแล้วเราจะบนช่วงนี้นะคะไอ้ช่วงเปิดเราได้ไปแล้วนะคะนะ นั้นช่วงปิดทางขวามือก็จะต้องเป็นเข้าใกล้ลบหนึ่งนะคะ มันก็คือเช็คที่จุด x เท่ากับลบหนึ่งแน่นอนก็ต้องหา ค่าฟังก์ชันที่จุดนี้ใช่ไหมซึ่งเราก็แทนค่าลบ สี่ x คูณกับลบหนึ่งก็ได้สี่ถูกไหม แล้วก็หาลิมิต นะก็คือซึ่งซึ่งมันมีค่าใช่ไหม แล้วก็หาค่าลิมิตที่ x เข้าใกล้ลบหนึ่งทางขวามือก็คือทางบวกของ fx งั้นทางขวามือก็คือ อ่าอะไรอ่ะมันมากกว่าใช่ไหม มันมากกว่าลบหนึ่งเพราะฉะนั้นมากกว่าลบหนึ่งก็ต้องไปใช้ฟังก์ชันตัวนี้ นะคะ ก็คือสามลบ x ถูกไหม มันก็แทนค่าลงไป ก็คือสามลบด้วยลบหนึ่งถูกไหมก็ได้สี่ซึ่งเท่ากับค่า f ลบหนึ่งนะคะงั้นเราก็จะสรุปได้ว่า f ต่อเนื่องทางขวานะคะ ที่จุด x เป็นลบหนึ่ง เสร็จแล้วก็ทำเหมือนกันน่ะทำเหมือนกันทางซ้ายก็ทำเหมือนกัน นะคะ ก็หาที่หนึ่ง f หนึ่งก็ก็คือแทนค่าไหนตัวบนถูกไหม x กำลังสองบวกหนึ่ง นะได้สอง แล้วก็หาลิมิต อ่าเข้าใกล้หนึ่งถูกไหมเพราะนั้นเข้าใกล้หนึ่งเราต้องทำตัวนี้ ก็ต้องเป็นลิมิตทางซ้ายมือ นะคะนะ ลิมิตทางซ้ายมือ x เข้าใกล้หนึ่งทางซ้าย เพราะฉะนั้นก็มาดูว่า x เข้าใกล้หนึ่งทางซ้ายก็ต้องใช้ คือ x มันน้อยกว่าหนึ่งถูกไหมก็ต้องใช้ฟังก์ชันตัวตัวกลางตัวนี้นะคะก็คือสามลบ x ตัวนี้นะคะ ก็แทนสามลบ x แทน x ด้วยหนึ่งก็ได้สองนะเพราะนั้นตรงนี้มันก็จะเท่ากัน นั้นก็สรุปได้ว่า f ต่อเนื่อง ทางซ้าย นะคะ ที่ที่จุด x เท่ากับหนึ่ง นั้นเราก็จะได้ว่าจากทั้งสามกรณีก็คือต่อเนื่องบนช่วงเปิดต่อเนื่องทางขวา ที่จุด x เท่ากับลบหนึ่งต่อเนื่องทางซ้ายที่จุด x เท่ากับหนึ่ง นะคะก็เราก็จะสรุปได้ว่า f ต่อเนื่อง นะนี่จารย์หมดที่หมดพอดี บนช่วงปิดตั้งแต่ลบหนึ่งถึงหนึ่งนะคะนะก็ก็แค่นี้ก็เขียนเยอะหน่อย นะคะ อ่ะโอเค ก็เป็นอันว่าหัวข้อเรื่องของความต่อเนื่องนะคะบนช่วงเนี่ยก็จบตรงเนี้ยอันนี้ก็คือจบจบบทที่หนึ่งอ่ะจบอะไรอ่ะ อ่า บทที่หนึ่งของเราแต่ว่ามันเป็นเนื้อหาบทที่สามในเอกสารประกอบการสอนนะคะ คลิปเนี่ยมันจะเป็นบทสรุปนะทบทวนอย่างสรุปแต่ว่าในรายละเอียดจริงๆเนี่ยก็คือเราเรียน ในห้องเรียนออนไลน์ในห้องเรียนนะคะโอเคจบบทที่หนึ่งนะคะสวัสดีค่ะ